หรรษาวาไรตี้
เรียบร้อยไหมเนี่ย
เอ็มโบโบ เอ็มโบโบมาแล้วเว้ยบอกแล้ว
บอกแล้วหลุด
เอ็มโบโบ
ไม่ใช่
โบ
ชัยวัฒน์
นี่มาแล้ว
บ้านแล้วเนี่ย
เยี่ยม
วันนี้
ล่านี่ลิเวอร์พูลเนี่ย
วันนี้บ้าน ลิเวอร์พูล
บ้านลิเวอร์พูลเฮ้ยรู้เนี่ย
วันนี้บ้านลิเวอร์พูล
ก็ใส่เสื้อมูซาร่าด้วยเป็นไง
โอเควันนี้
วันนี้น้องชายเสียวัดพระเครื่อง
โอ้โหครับผมสุดหล่อแห่งเมืองพิจิตร
พิจิตร
โอเคครับ
วันนี้จบไป 3-4 หมื่นแล้ว
หัวหน้าเผ่าครับเสื้อแมนยูไปไหนเสื้อแมนยู
ว่าเอาเสื้อโดนเอาเสื้อแมนยูให้พ่อหน่อยลูกไปว่า เอาเสื้อแมนยูให้ฉันหน่อย
เอ้ย เอาไปทำอะไรนะแม็กไวไปทำอะไรพี่โอ ฮะ
มงเข้าประตูตัวเอง
แม็กไวนะเฮ้ยแจ๋วไม่น่าละเขา
มาซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
ไอ้เขาต้องต่อสัญญาสัก10 ปี
แล้วก็อีตักนะบอกให้เดี๋ยวขาหัก
เฮ้ย
เอ้ยผมซอยยับ
เดี๋ยวก็จะเป็นอีตัก
อันไหน เดี๋ยวต้องมีครั้งนั่งหนึ่ง
โอ้ขิงกันใหญ่เลยเว้ย เฮ้ย องค์ไหนต้องนั่งคนละฝั่งแล้วเว้ย ไอ้จัดเก้าอี้ดีๆนะ
เฮ้ยได้โซนลิเวอร์พูลโซนลิเวอร์พูลนะแมนยูอยู่แมนยูนะ
แมตช์ที่แล้ว
อยู่ใกล้กันเดี๋ยวมาต่อยกันหน้ายับ
แป๊บเดียวหลับต่อเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเจลซีกลับไปนอนไปหนูไป
ชนะแล้ว 3-0 สบาย
เอ้ย
ได้ชนะ
มึงฟังกูบ้างดิ ไม่ใช่มึงฟังเลยว่าเดี๋ยวกูเอาตังค์ให้มึง100แล้วก็
เฮ้ยเหลี่ยม
ไม่เชลซีชนะแต่ตัวเองไม่รู้เรื่องหรอก ถามว่าเอ้าวันนี้เชลซีเตะ
เป็นเชลซีก็เตะไปก่อนแล้ว
ไอ้ช่วงนี้ก็หลงเว หลงทาง
ก็ในผานลาเสือผมไม่เข้าป่าเลย ไม่เข้าป่าเขาโดนกูไปหลง
ไอ้เหี้ยปกติเชลซีมันรู้หมดนู่นนี่นั่นเมื่อคืนถามเอ้าพี่โอเชลซีเตะเหรอเอ้ยโอ้ตาย
ไอ้รุ่นบอกไงพี่โอว่าไอ้รุ่นบอกว่า ผานไม่เข้าป่าเลยตอนนี้แม่งผานแม่งเดินยิ้มแย่เลย
ตอนนี้ไอ้ทิพย์เขาหนาวแต่จะขาดอยู่แล้วเมื่อคืนเขาก็ดอน ไอ้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เขาชนะฟูแลมไป
ชนะไป
เขาชนะไปเขาก็ยืดระยะไปหน่อย
ยังไงก็กูจ้างมึง100มึงเชียร์ลิ
ระวังแมนซิตี้เหรอแมนซิตี้แม่งก็กวดที่หายเลยแมนซิตี้ช่วงนี้ขวางไม่อยู่
ลืมมาเสื้อไม้ลุง มีทั้งสองอย่างเลย
เฮ้ยใส่ควบไปเลยใส่ทับกันไปเลย
แหมแล้วหลักๆคือผมไม่กลัวไอ้เรื่องใส่ชุดไอ้ชุดแมนยูนี่ผมไม่ว่าผ้าขนหนูนี่ใช้เก่าไปแบบกึกเลยแบบตั้งแต่สมัยนั้น
รู้เลย
เชลซีแฟนอะไรเรารู้เลยอ่ะเรารู้เลยเรื่องจริงอันนี้รู้เลยอ่ะ
แค่ไหนไม่มีการนี้
ก็ ผ้าขนหนูแบบเก่ากึกเลยพี่โออ่ะเชลซี
เพราะว่า
ผมรู้เลยอ่ะ
เนี่ยครับเด็กแมนเด็กลิเวอร์พูลแล้วครับนี่ ตัวยงเลยนะครับนี่ ตัวตึงลิเวอร์พูลครับ
แต่แล้วเขาบอกไงเขาบอกว่า
ลิเวอร์พูลเรามีแค่2คนเอง
ขายบอลใหม่กูเอาหมด
ยังไงก็ต้องสู้ให้ได้นะพี่
มีหนึ่งเม็ด
เฮ้ย
ต้องมีแน่
ใครยิง
เม็ดหนึ่งมีแน่
ไม่รู้ใครยิง
เอาไปเลยอีซัก
เฮ้ย
ฟันธงฟันธง
แจ๋ว
ว่ายีซัก
แจ๋วเลย
ฟันธงยิงแน่วันนี้
เคยรู้เลยจริงก่อนไม่เคยรู้
ไอ้นี่แม็กไวยิงไหมแม็กไวยิงไหม
แม็กไวยิงเข้าตัวเองต้องมีอาจจะมีนะ
ผมรู้เลยพี่โอ๊ตต้องชอบเชลซี
แล้ววัน คืนนี้นะ คืนนี้คือนักเตะ อะไรวะนักเตะ ประจำแมตช์นี้ต้องยกให้ฟันได้นะ
Man of the match ใช่ไหม
ใช่ man of the match
ผมไปทำงานให้เขาที่บางไทร
โอ้ฟ้าแลบเลย
ก่อนนี้ไงเชลซี เจมส์บังโก้โซล่าอะไรนะโอ้โห
ว่าต้องแยกโต๊ะกัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาเลย โอ้ย เฮ้ยแมนยูหมดเลยวะเนี่ยโอ้โห
เซเลบกับเซเลบเหอะวะเนี่ย
กลัวจะไม่ทันนะเนี่ย
โอ้โห เด็กแมนยูครับ อันนี้เด็กแมนยูไหมเนี่ย อันนี้เด็กแมนยูครับ
เสียบแล้วนะมันเป็นไรหรือเปล่าระเบิดเปล่า
แมนยูทั้งใจ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรขนาดนั้นหรอ โอ้โห เด็กหงเรามีอยู่2คนครับแต่ว่าเราก็สู้ครับวันนี้ ศึกแดงเดือด ตอนนี้ฝนตก พาเกมแดงเดือดของเราแล้ว
แม็กเดี๋ยวบัววันนี้โดนเชือด แม็ก
เฮ้ยตาคาแล้วตาคาแล้วแม็กตาคาแล้ว เฮ้ยปาดอินฟูก่อนดิ ตาคาแล้ว
ไม่รู้ว่าถ้าแมนยูแพ้วันนี้แฟนต้องโดนต่อยมั้ง
เฮ้ย
น้อยกว่า
เฮ้ยพี่แฟนเชลซี
แฟนเชลซีไม่บ้าเขาไม่เป็นไร
อย่าใส่เสื้อลิเวอร์พูลไม่
เฮ้ยเร็วๆแฟนลิเวอร์พูลเลย
พี่ได้
เผยตัวตนเลย
พี่ได้เรื่องกูคนเดียวหา
ไม่เรา
แมนยูด้วย
เป็นไปได้ก็มาก็มาไม่ได้เด็กก็เป็นอยู่เราผู้สาวบ้านใจจะบุญธรรมดานาเดินจะบนไป รอจากอ้ายบอก รอจากอ้ายบอกมี
พี่เอระวังเด็กแมนยูนะพี่เอระวังเด็กแมนยูนะโอ้
แมนยูแมนยู
เขาเบาตัวไปแล้วไงเขาชนะไปแล้ว
แมนยู
Go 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 go
แมนยูแมนยู
เฮ้ยทำไมแมนยูมีคนเดียววะ
แมนยูเฮ้ยเล่นโอ้ยแมนยูไปเยอะ
เฮ้ยเต็มเลยเฮ้ยพูดเยอะไม่ได้วะ
โอเดฟอร์ดอะตัว
วันนี้ก็แม็กควายเป็นไอ้
ที่ผ่านมาตั้งแต่นั้น
ตัว super sub
มันมีปัญหา
เลยยิงให้หงแดงชนะ
รวดแต่ว่าชนะแบบ
มันพูดอย่างนั้นไม่ได้
ผมเชื่อว่าสล็อตก็กลับไป
แมนยูแมนยู
Go go
เราดูเราเป็นแฟนบอล
เขามีกองหน้าแล้ว
ไม่ได้ลงอ่ะ
เขาไม่ได้มาใส่
character
แม็กไวแล้วมีกองหน้า
ศึกแดงเดือดแดงศึกแดงเดือดครับ
ตอนนี้ทีมเล่นอะไรต่ออะไร
เดี๋ยวเป็นแมตช์คลาสสิกอีกแมตช์หนึ่งที่
ใช่มันลง
ผู้ชมทั่วโลกเฝ้ารอดูนะครับ
แม็กควายเนี่ย
ไม่ไหวเนาะ
เป็นไปไม่ได้
โชว์เลย
ต้องป้องกัน
เฮ้ยเปิดเผยตัวตนเยอะ
ได้อย่างนั้นเนี่ยยังไม่เป็นไรถอดง่ายถ้าใส่เต็มชุดเกงด้วยมันถอด
แต่ว่าผมมองว่า
พี่เอ๊ะเนี่ยพี่ต่ายไม่กล้าถอดเมื่อกี้เขาขู่
ได้
ไม่โอ้
เปิดเผยตัวตนดีเรายอมรับ
เมื่อกี้เขาขู่ไง
นี่ซาร่านี่
เออลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
แมนยูแมนยู
ลิเวอร์พูลเฮ้ยยังไงเนี่ยแกยังไงเนี่ยเฮ้ยอยู่ทีมไหนวะเนี่ยโอ้
อ้าวแมนยูแมนยูแล้วลิเวอร์พูล
5 นัด 9 นัดแรกซีซั่นที่แล้วอ่ะเขาบอกเลยว่าตอนลิเวอร์พูลไม่มีฟุตบอลเนี่ยเขาไม่เคยเครียดเลยเพราะเขารู้แล้วว่าลิเวอร์พูลทำได้
เห็นหมดแหละ
แต่ตอนที่
จอขนาดระดับนี้มันกลัวหรอกมองข้างไหน
เนี่ยมูซาร่า
มองข้างไหนก็เห็น
แต่ในซีซั่นนี้
เห็นหมดเลย
สิ่งที่เขาพูดซีซั่นที่แล้ว
โอ้แจ๋วดี
มันยังไม่เห็น
ดีกว่าโทรสายพลอีก
เออใช่ใช่ใช่
ประเด็นสำคัญ
แต่ตอนแม็กไม่มาก็ต้องของคนเลยนะ
ของก็นี่
เขาบอกว่านี่เขาบอกว่าข้ามเขาจะลอกมันนานหน่อย
ศูนย์หน้า
คนเรา
นี่แม็กควายลงด้วย
ไม่เป็นจะเป็นตะโก้ฮะไม่ใช่
อีซัก
อีซักหัวสักหัวทิ่ม
ซื้อบรูโน่มาไว้ตรงนี้แล้ว
โอ้แม็กควายลงเราปลอดภัยได้แฟนลิเวอร์พูลเว้ย
ทำไมอ่ะพี่ทำไมอ่ะ
แม็กควายลงเดี๋ยวก็เป็น super sub ให้ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
แมนยู
ลิเวอร์พูล
แมน ยูแมนยู
เชลซีเชลซี
เช่นเดียวกับเบนจามินเชสโก้
เชลซีได้กี่ตาเลย
ทำไมอโมริม
เป็นไงครับแมนยูโอ้แน่นอนเด็กแมนยู
แต่ก็ชอบหยอกเราเรื่อยหยอกทายเราหวย เขาก็ชอบแมนยูแต่บางทีก็ไอ้เรื่องตะกอนเรื่องบางทีแพ้บ้างอะไรบ้างบางทีก็ปวดที่เรา
เราไปจริงจัง
ไปรับเมียก่อนนะ
แมนยูแมนยู
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
แมนยูแมนยู
ครับสิยังโต้อยู่ แต่ประมาณนี้ ประมาณนี้15 นาที
มาแล้วเว้ย
เดี๋ยวไปรับเมียก่อนนะ
ไปรับมาเลย
เออ
นั่นเมียใครกันละวะ
ไม่รู้ว่ามานี่
นี่ตัวนี้นี่เฮ้ย
เดี๋ยวเขาเซ็นเซอร์นะ
เอาเซนเซอร์นะ
ไอ้เด้อ
ไอ้หางเราก็ตูดมันดำเลยไม่กล้า
น้องฟ้าหัวเราะเลย
เจ๊ขายตัวนะตัวเปล่าหลายอยู่ไม่รู้ว่าหลาน
ตัวปลาปากกระเป๋า
เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ที่นี่มันแอนฟิลนะ
แพ้โอลฟอร์ด
เชียร์แมนยูกันเยอะ
แมนยู
พอเขาแช่ง
แมนอ่ะ
พอเขาแช่งลิเวอร์พูลเขาเชียร์แมนยูกันเยอะ
เยลโล่นะครับ
เอาเรื่องจริง
นัดรวดในเกม
แมนยูแมนยู
สองนัดหลังสุดพวกเขา
ลิเวอร์พูล
แมนยูแมนยู
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
แมนยูแมนยู
เด็กไหนเลยนะ
พบจะพร้อมใจกันยืน
ป้าจาป้าจา
โอ้ลูกโอ้
ก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญและกดดันของทั้งสองฝั่งนะครับโดยเฉพาะลิเวอร์พูลนะครับที่
ป้าจาป้าจา
และหล่นจากอันดับที่1มาเป็นที่2และล่าสุดหล่นมาเป็นที่3นะครับที่แมนซิตี้ชนะในเกมเมื่อวานนี้ จริงๆก่อนเกมวันนี้เกือบจะหล่นไปอยู่ที่4นะครับเพียงแต่ว่าฮอตสเปอร์นะครับที่กลับมาแพ้แอสตันวิลล่า
อ๋อ4,000
ได้จะกลับไป
เฮ้ยเดี๋ยวต้องดูอ่ะเขาบอกไอ้โพสว่าพี่เอให้มึง
แต่ตอนนี้อยู่อันดับ
200หรือ300นี่ว่า
10คะแนน
ไปขายเหล็ก ราคาจริงมันเท่าไหร่
ไม่พูดให้ดีพูดให้ดีเอาเรื่องจริง
ผมไม่ได้สักบาทเลย
เป็นตัวสำรอง
ผมไม่เอา ผมได้กินเหล้า
แมนยูเว้ย แมนยูมาเว้ย แมนยูแมนยู
แมนยูสีขาวเลยเนี่ย นี่โมโม่โมโม่
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใน วันนี้ครับเป็นฝ่ายจะเริ่มเลย
เซนเนอร์ลาเมนส์หลังจากที่ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับลงเล่นให้แมนเต็ดเป็นนัดแรกแล้วก็ทำงานได้ดีช่วยให้แมนเต็ดคลีนชีทเป็นนัดแรกของฤดูกาลชนะซันเดอร์แลนด์
อ๋อไปแข่งบ้านลิเวอร์พูลดีกว่า
เป็นด้วย1-1
แอนฟิลด์ก็เหมือน
เดบราลีก็ขึ้นไปเอามาติดนะครับอาร์เซอร์บอลกลับมาเป็นของแมนเต็ดคาเซมิโร่ให้
อะไรวะบอลแบบนี้ได้คืนอีกแล้ว
เอาต่อมาที่คุย่า เปิดกลับไปที่ดันเลย แบรนดี้วางเอาไว้ครับดันเราต้อง
เฮ้ย
เอ็มบอลเนี่ยเป็นประตูครับ
เอ็มเบอร์โบเอ็มเบอร์โบมาแล้วเว้ยบอกแล้ว
บอกแล้วหลุดไอ้เหี้ยหลุด
บอกเอ็มเบอร์โบ
เพียงแค่1 นาทีกับ9
เอ็มเบอร์โบเอ็มเบอร์โบเอ็มเบอร์โบ
เฮ้ยใจวัด
เขาบ อ
เป็นนาทีที่ 2 ของเกมนะครับ1-0ครับ
เอ็มเบอร์โบ
ขึ้นนำนะครับ
บอกแล้วต้องเอ็มเบอร์โบ
ไอ้วัดไม่รู้เรื่องอ่ะ
เนี่ยตรงนี้แม่งของจริง
สนามเนี่ยผู้เล่นลิเวอร์พูลนอนเจ็บอีกคนหนึ่งก็คืออเล็กซิสแม็คคาลิสเตอร์แต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าหยุดเกมนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็
เอ็มเบอร์โบ
เอาบอลมาบุกแล้วก็
ไอ้นี่แม่งสุดจริง
ยิงเข้าประตูไปในคนนี้ครับเอ็มบูโม่นะครับ
คุณย่าเอ็มเบอร์โบ
ก็กูเห็นแล้วมันหลุดแล้วอ่ะ
จังหวะที่นะครับมีการปะทะกันนะครับ เอ็มบูโม่ก็ล้มอยู่ด้วยนะครับแต่เขาลุกขึ้นเล่นต่อได้นะครับแล้วบอลขึ้นมาทางด้านขวาที่อามัดเยโร่ไหลมาให้กับเอ็มบูโม่ยิงลูกนี้ ผ่านตัวมา
ไม่มีปัญหา
สาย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 
คือที่แม็คคาลิสเตอร์เจ็บเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า เฟอร์จิลฟันไดที่อยู่ด้านหลังเข้าไปชนนะครับและจังหวะ
สบายไม่ล้ำไม่มีอะไรไหน
สาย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 
บอลเนี่ยตรงตัวของมามาดัชวิลลี่โดนหน้าขามามาดัชวิลลี่แล้วก็เข้าไปทุ่มตะข่ายครับ
ยิงเสาแรกนะครับเอ็มบูโม่ครับ
มันมายังไงวะเอ็มโบ
เอ็มเบอร์โบ เฮ้ยแมนยูนำ1-0
เฮ้ยนำไปแล้ว
อีกนิดหนึ่งก็คือ
เอ็มเบอร์โบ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 
งานหลับไปแล้วเนี่ย
ภาพความฟิตก็น่าจะดีขึ้น
หลับไปแล้ว
ก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ
เอานะไอ้แมนยูไอ้แมนยูชนะ
เล่นเกมกันต่อนะครับ
ก็หยุดเกมไปร่วม3 นาทีนะครับกลับมาเริ่ม
พูดเรื่องอะไร
ว่าไอ้โบยิงอย่างสวยอ่ะ
เป็นการ
ไอ้เหี้ยพูดเป็นการครับกูบอกเอ็มโบต้องยิงเอ็มโบแม่งก็ยิงจริง
ขึ้นนำอย่างรวดเร็ว
มันจับผมอยู่แล้วแมนยู
โอลาเต้ ใส่มาที่โซบอสไลแล้วก็ เปิดมาดีครับโคดี้กักโปเปิดเข้าไปติด แล้วไม่ยอมให้บอลครับ โอเค ตั้งป้อม
คิดว่าน่าจะตีเสมอได้แหละ
บอลเลยไปซาร่า
ซาร่าไป
ไม่น่าจะคาไม่น่าจะคาบ้านนะลิเวอร์พูลเลยไม่รู้อ่ะ
วันนี้คาบ้านวันนี้คาบ้าน
ส่ง
เราไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดี
คาบ้าน
โดนนานไปเสียประตูไปแล้วอย่างรวดเร็วครับ
ไม่กล้า
ได้
ถ้ามันเสมอแล้วได้ตังค์สักหน่อยนะน่ากด เออไอ้นี่เฮ้ย
ไม่ได้ถ้า
ถ่ายไปนะตอนเนี้ยเดี๋ยวเผื่อมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง นี่เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแล้ว
ทางขวานี่เขาได้ไปแล้วครับแต่
เอออย่างเงี้ย
ไปให้กับ
เฮ้ยแหละเขายากถ้ามันคุมเกมนี้ถ้าโค้ชดีๆนะเขาเผลอ
มันตั้งใจมา อยู่แล้วมัน
ครับ
เริ่มร้อนแล้ว
แต่ว่ามัน
เนี่ยมันเล่นตอนเนี้ยมันเล่นตำแหน่ง 3-4-2-1 ได้ตำแหน่ง 3-4-2-1
เป็นยังไงเป็นยังไงลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูล ดูแมนยูครับแมนยูครับเนี่ย
ที่เห็นนะครับเพราะว่า ต้านไม่อยู่เสียประตูโดนตีเสมอไปแล้ว
โอ้เป็นโอ้
เกียซ่า เปิดเข้ามาก็
นี่แหละ
มองเยอะครับไปไปมา นำอีกครั้งแล้วครับแมนเต็ด
คนที่ยิงแมนยู
ไปแล้วเป็นบรูโน่โยนเข้าไปแล้วเขาบ่งเข้าไปได้
ต้องชมบรูโน่นะครับเปิดโด่งๆครับแล้วก็ไปเข้าหัวเดแม็กควาย โอ้เสียบเสาไกลครับฤดูกาลที่แล้วที่เสมอ 2-2 เนี่ยจริงๆแมนยูมีโอกาสได้ประตูชัยแต่แม็กควายเขายิงข้ามคานนะครับวันนี้ครับไม่แน่ก็ประตูนี้อาจจะส่งให้แมนยูบุกมาชนะ
ทำบอลพลาดในแดนกลางหลายครั้งของบรูโน่แล้วถูกเปลี่ยนออกก็ไม่น่าแปลกใจครับ ว่าเขาจะเพิ่งทำแอสซิสต์สวยๆให้แม็กควาย หนุนให้แมนเต็ดนำ2-1เข้าไป มาแล้วครับลิเวอร์พูลต้องเร่งเครื่องอีกครั้งครับกับเวลาที่เหลืออยู่ไม่มากเท่าไหร่ครับ บ่ง
โอ้โห
ยังส่งอีกทีคอบบี้เรลูเตะทิ้ง
เด็ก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 
แล้วก็เป่าหมดเวลาครับ สิ่งที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์2-1ครับ
ระยะหนึ่งโมโม่นะครับทำประตูให้แมนเต็ดขึ้นนำก่อนในนาทีที่2นะครับลิเวอร์พูลมาตีเสมอได้จากโคดี้
ให้เขาชนะบ้างเหอะ
ตอนที่แฮร์รี่แม็กควายนะครับจะเป็นฮีโร่ครับลงประตูชัยให้แมนยู
ข้ออ้าง
2-1นาทีที่
ในรอบกี่ปีวะเนี่ย
84นะครับ แล้วก็ส่งให้แมนยูขึ้นไปอยู่อันดับที่9นะครับมี13คะแนนอยู่อันดับที่3เหมือนเดิมครับ
บ้าน
มี15คะแนน
ยอมมาเราแพ้ก็เป็นแพ้
ลิเวอร์พูลแพ้4นัดติดต่อกันทุกรายการ3นัดรวดใน
ก็ยอม
ไอ้ห่าเป็ดมากินแม่น
จริงครับส่วนแมนเต็ดชนะ2นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในยุคของรูเบนลิเวอร์พูล1แมนเต็ด2วันนี้ผมสาธิตและคุณสมศักดิ์สงทรัพย์เราสองคนลาท่านผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ
อ่ะนิ่ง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 
เด็ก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 
นี่แมนยูก็ชนะ
เพราะว่าแม็กไกวโมงเข้าประตูเองไม่ไงล่ะแต่แม็กไกว
เอาละครับ สุดยอดเลย
หรรษาวาไรตี้